สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
บุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบสาม Presented by เครื่องดื่มตราช้าง ประกาศศักดาไนท์รันอันดับหนึ่ง สานต่อความสำเร็จปีที่ เจ็ด พร้อมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกครั้งด้วยมาตรฐานระดับเหรียญทอง รายการแรกของไทย คงเสน่ห์ความอบอุ่นประทับใจเส้นทางวิ่งที่สวยงาม แสงสีเสียงกองทัพกองเชียร์ เต็มระบบอลังการไปทั้งเมือง พร้อมรับนักวิ่งจากทั่วโลกชิงชัย ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชิงเงินและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท จัดในรูปแบบไนท์รัน ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บุรีรัมย์มาราธอน ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี อาร์ ยู ดอท มาราธอน ค่ะ
ในเดือนมกราวันที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ทางจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็พี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับ จะได้ร่วมกันจัด ไนท์มาราธอนนะครับ ซึ่งเราก็เป็นการจัดครั้งที่เจ็ด ซึ่งเราก็ต้องบอกว่าการจัดในครั้งนี้มีความสำคัญมากนะฮะ เพราะเราจะจัดเพื่อเป้าหมายก็คือเป็น Gold Label นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสนามแรกแล้วก็เป็นที่แห่งเดียวของประเทศไทยที่จะได้เป็น Gold Label และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเป็น Night Run ซึ่งผมคิดว่าในโลกนี้ก็ไม่ค่อยมีนะฮะเรื่องการเป็น Night Run และเมื่อเราได้ Gold Label แล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะได้เป็น master อีกจุดหนึ่งของการแข่งขันมาราธอนนะครับ แต่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเป็นเรื่องของการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว หรือว่าเป็น sport tourism ซึ่งทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเน้นตลอดเวลานะครับว่าต้องการทำอย่างไรก็ได้ การที่พวกเราจะจัดอีเวนต์ระดับนานาชาติ โดยมีชาวต่างประเทศเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย ให้ มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำให้เป็นเรื่องของการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่ง เม็ดเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่จังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงซึ่งจะมีนักวิ่งมาราธอนนี้ก็ประมาณสัก ผมคาดว่าประมาณสัก สองหมื่น กว่าคนนะฮะพร้อมกับครอบครัวแล้วก็ผู้ที่ติดตามมาชม รวมๆแล้วผมคิดว่าไม่น้อยกว่า หกเจ็ด หมื่นคน ซึ่งถ้าเราคิดว่าต่อหนึ่งคนเนี่ย มีการใช้จ่าย สามพัน บาท เราก็จะมีมูลค่าที่จะสะพัดไม่น้อยกว่า ประมาณสักสองร้อยล้าน ในการจัดการแข่งขันครั้งครั้งที่จะถึงนี้นะฮะ แต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์จริงๆก็คือ อยากจะได้ ให้พวกเรานะครับหรือการใครที่ดูแลการถ่ายทอดสดไม่มีโอกาสไปดูนะฮะ หรือไปชมการแข่งขันก็คือจะได้เห็นการจัดการต้อนรับของพี่น้องชาวบุรีรัมย์ว่าเขาต้อนรับ นักแข่งอย่างไร มีกองเชียร์ที่เชียร์กันในขณะที่นักแข่งวิ่ง ผ่านหน้ากองเชียร์ของเขาทำอย่างไรนะครับแล้วก็การที่มีการ พับนกกระเรียนเนี่ย ห้าหกหมื่นตัวเนี่ยเขา ทำกันอย่างไรแล้วก็มีการประดับ แสงสีเสียงอย่างไรบ้างสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า ยังไง ก็เป็นอีกมิติหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับนอกเหนือจากมอเตอร์ จี พี ซึ่งเราจะมีการแข่งขันใน เดือนกันยาปีนี้นะครับ ก็คือวันที่ สามสิบ หนึ่ง สอง ตุลาคมนี้ นั่นก็เป็นอีเวนต์ระดับนานาชาติเช่นกัน แต่การแข่งขันมาราธอนในปีที่จะถึงนี้ เราจะเห็นนักแข่งที่เป็นระดับอีลีทเนี่ยเข้ามาทำการแข่งขันมากมายซึ่งในปีที่แล้วเราจะเห็นว่าไม่มีเพราะ เป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า แต่ปีนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย โควิด สิบเก้า ก็น่าจะเป็นเรื่องของบรรเทาเบาบางไปแล้วแล้วก็สามารถเดินทางกันได้แล้ว เราก็จะได้ มีสีสันเรื่องของนักแข่งระดับโลกซึ่งมาทำการแข่งขันเหมือนในอดีตก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ อ๋อ โฟร์ ดี คือ คำว่า โฟร์ ดี ตรงนี้ผมคิดว่า เราก็คงจะทราบนะครับว่าการที่วิ่งเนี่ยมันมีอะไรที่เป็น โฟร์ ดี ในนี้นี่ก็คือสิ่งที่ดีๆสี่อย่างคือวิ่งเพื่อความสุขการอาหารและการมีส่วนร่วมผมจำไม่ได้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างแต่คิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือเพื่อเป็นการกระตุ้นแล้วก็การมีส่วนร่วมของชาวบุรีรัมย์ซึ่งพวกเราก็จะเมื่อกี้ตามที่เราเข้าไปในห้องแถลงข่าวนะฮะ เราก็จะได้กินอาหาร นะครับนั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งดีที่ทางบุรีรัมย์จะนำเสนอแต่สิ่งต่างๆก็ให้ไปชมเองดีกว่านะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ว่า โฟร์ ดี เนี่ยที่บุรีรัมย์ นำเสนอเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็อยากจะให้ติดตามมากกว่านะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ